วันนี้มาพบกับไอเวียอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Ben ten กันนะครับ เดี๋ยวผมขอแปลงร่างก่อน เนี่ยผมจะไปได้กัน มากเลย เนี่ย ให้ดูหนักกัน ยังไงนี่แหละเท่ เนี่ย โอเคครับงั้นผมจะตัดไปตอน ที่ผมอยู่ตรงนู้นแล้วกันครับโอเค โอเคครับเราก็มาอยู่ตรงนี้กันแล้ว สำหรับ คลิปนี้โอ๊ยยังไม่ขอตัวลาดีกว่า โอ้โห นี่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 ผ่อนแรงลงหน่อย นี่กลายเป็นยูมังกะสวย ยูมังกะสวยปัง ฉันก็ทำให้แกไปฉันก็ทำให้มึงเป็นยูมังกะสวยได้ เอา เอ๊ะทำไม คุณโชว์ความโหดให้กับ วิ่งไม่ได้เหรอวะ เออ นี่ดิ เด็ก เด็กแม่ มันคงถึงเวลาแล้วสินะ ที่จะต้องเป็นเบนเทนตัวนี้ อืม นี่นะ อืมก็หลังเหมือนกันเลยดิ ไหนวะอยู่มังกะสวย อยู่มังกะสวยอยู่ไหน โอ้อยู่มังกะสวย นี่ไงอยู่มังกะสวย ต่อยแม่งเลย เสียงลงอีกหน่อยดิ อืมอืม อืม ตัวมือสองเกือบใหม่ครับ โอเคครับงั้นผมจะตัดตอนที่ผมกลายเป็น Diamond Head แล้วกันนะ เดี๋ยวไปชมแล้วกันโอเคครับก็เป็น Diamond Head ไปที่เรียบร้อยแล้วเรามาดู skill ของเขากัน skill แรกนั่นก็คือ โยนนี่ skill ที่สอง แค่นี้แค่พุ่งเข้าไปต่อยเฉยๆโอ้ยก็โหด อุ้ย โอ้โหดอยู่นะโหดอยู่นะ จะหนีไปไหนล่ะไอ้หนู ก็จะเอือ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์ถึงล้านด้วยนะครับ โอเคครับบ๊ายบาย